สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีพิจิกประจำวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวกับความพอใจในตัวเองนะคะ คุณจะต้องเติมเต็มนะคะ ตัวเองให้เต็มที่ อย่าให้ตัวเองรู้สึกขาดนะคะ ก็จะเหมาะกับชาวพิจิกในสัปดาห์นี้ บางรายนะคะ อาจจะชอบสร้างความสุขหรือเป็นช่วงเวลาแห่งความสนุกสนานของคุณ เน้นเรื่องของความสบายใจ การบำบัดตัวเองเรื่องของจิตใจเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ภาพรวมการทำงานก็ต้องใช้สติ อย่าใจลอยนะคะ การมีความคิดสร้างสรรค์เป็นสิ่งที่ดีนะคะ แล้วก็ลงมือทำให้ได้ ปฏิบัติด้วยนะคะ ก็จะไปถึงเป้าหมายที่คุณวางไว้ บางรายอาจจะเสียงานเพราะความฟุ้งซ่านนะคะ หรือว่าจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเป็นต้น เรื่องของการเงินนะคะ ช่วงนี้ต้องตรวจตาเงินทองให้ดี ระวังเข้ากระเป๋าซ้ายออกกระเป๋าขวานะคะ เงินทองอาจจะรั่วไหลได้ง่าย เป็นช่วงที่ใช้จ่ายมือเติบนะคะ หรือเกี่ยวกับเรื่องของการที่ต้องดูแลคนรอบข้างนะคะ ทำให้ชาวพิจิกต้องใช้จ่ายมากขึ้น เรื่องของสุขภาพนะคะ เหมาะกับการหาเวลาพักผ่อนสมอง ช่วงนี้อย่าเครียด อย่าวิตกกังวลเกินเหตุ คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ อาจจะมีคนคุยหลายคน หรือพบรักกับคนไม่โสด เกี่ยวข้องกับเรื่องของมือที่สาม หรือเรื่องของความเจ้าชู้เกิดขึ้น ท่านที่ชอบเพศเดียวกันก็จะโดดเด่นเป็นพิเศษนะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ สัปดาห์นี้อาจจะมีเรื่องน้อยอกน้อยใจนะคะ เรื่องของรักซ้อนซ่อนรัก ความระแวงแคลงใจต่างๆเกิดขึ้นได้ง่าย บางคู่นะคะ ก็มีเกณฑ์พักผ่อนท่องเที่ยวนะคะ มีเกณฑ์เดินทาง ทานข้าวนอกบ้านเกิดขึ้น อาจจะพาการอ้วนง่ายในสัปดาห์นี้ค่ะหากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ